เฮ้ยเนี่ยวันนี้ใครจะมาขายของให้ฉันนะ
ไอ้เจ้ามานี่สิ องค์หญิงรับซื้อขยะใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วล่ะที่ฉันลองเล่นจิบเบียร์เนี่ยพวกเราก็เปิดให้ฟังใช่ไหมเนี่ยไหนเอาคนต่อไปมาซิคนที่จะขายมาเร็วๆซิ สวัสดีสวัสดีที่จะมาขายของอะไรใช่ไหมเนี่ย
อ้วนมาขายนะ
ขายน้ำขายน้ำ
อะขายนะ น้ำดื่ม
น้ำดื่มด้วย
อ่า
เออมีมีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
มีน้ำแดงกับน้ำส้ม
เอองั้นเอาน้ำแดงแล้วกันนะ
อันนั้นแดงหมูเหลือแต่น้ำส้ม
งั้นงั้นไม่เอาน้ำส้มแล้วกัน
อ่ามีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไรกันวะไอ้ โอ้ฝากไว้ก่อนอะ ลืมฟังว่าเดี๋ยวโอ้ยกลับมาเอาคืนอ่ะจะมาสับว่าจะไล่จะมาสับให้เป็นชิ้นอ่ะแล้วโอ้ยจะไปผัดกะเพราให้หมาเอาบ้านอ้วนแดกอ่ะ ไอ้เหี้ย รักษาผมด้วย
โอเคงั้นหมอหยิบยาชาผมนะ
เร็วๆ หมอยา
ยาชาไง
โอ้ โอ้
ดูนั่นสิหัวหน้านับวันขยะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืมใช่เป็นอย่างที่ท่านพูดผมก็คิดเช่นนั้น
กูยังไม่ได้พูดเลย แต่มันก็ใช่แล้วเราอะถึงเวลาที่เราต้องส่งสันติภาพคืนมา
ดีละตั้งแต่วันนั้นลูกผมแม้วก็ถูกจับตัวไปเพราะไอเอเลี่ยน
ถ้าเจ้าอยากจะออกจากคุกเนี่ยนะเจ้าจะต้องงัดข้อกับคนที่งัดข้อเก่งที่สุดในคุกเราเฮ้ยเจ้ามานี่สิ
ก้าง เอเลี่ยนหน้าเนื้อสมัชนะกู ก้างเนื้อ
สามสองหนึ่งเริ่ม เจ้าแพ้แล้ว
แกแพ้แล้ว แกไม่มีทางได้ออกจากคุกนี่หรอก
เอางี้เอางี้ครับนะผมก็พอจะมีพรรคพวกอยู่ทางตอนเหนือ ผมจะรวบรวมพรรคพวกมารวมกลุ่มพวกเราดีไหมครับ
ดีเอาตามนั้นเลย
โอเคผมจะรีบส่งเรื่องไปครับ
จูดี้ รู้ไหมแกทำอะไรกับพ่อฉันไว้ ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว
นี่อำมาตย์อำมาตย์อำมาตย์อยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะให้ค่ะองค์หญิง
นี่ตัวฉันดำหมดแล้วไปเอาน้ำนมให้ฉันอาบสิ
ได้เลยค่ะให้ค่ะ
เฮ้
โทษเจ้าเจ้าเฮ้ยเฮ้ย โทษหนึ่ง ทหารได้มารวบรวมเรียบร้อยแล้ว โทษแถวตรงสวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกมึงอะรู้ไหมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เออเรามาทำอะไรกันครับ
ก็มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่
ดอกจำปา
Holy shit มันน่ากูไหวไหมเนี่ย
ล้อเล่นนะ วันนี้เรามาวางแผนยึดโลกคืนนะฮะ ช่างแม่ง เรามาวางแผนกันดีกว่า
เอางี้ดีไหมครับหัวหน้าเริ่มจาก เราหาที่อยู่ของเอเลี่ยนจากนั้นจับตัวราชินีมาโดยใช้แผน A ถ้าผิดพลาดใช้แผน B ถ้าวิ่งหนีใช้แผน C ดีไหมครับหัวหน้า
ฮะอะไรนะ
จิวฝากมึงด้วย
งั้นเราใช้ เอ สอง บี สาม ดีไหมครับ
อ๋อดีเยี่ยมเลยเอาตามนั้นแหละ
ได้
ว่าแต่ เอ สอง บี สาม คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาละเราต้องเริ่มจากหาฐานของจูดี้ก่อน
แล้วเราจะหามันยังไง
เราก็ต้องหาจากที่ที่มันไม่อยากให้เราเข้าไป
เฮ้ยตรงนั้นใครอ่ะ เจ้า มีผลงานไปฝากท่านจูดี้แล้ว
เป็นไปอย่างที่กูคิด ในที่สุดก็ได้เวลาแก้แค้น
แก้แค้น
รู้ไหม ยี่สิบปีก่อนพ่อข้า เคยเป็นหัวหน้าอย่างข้าแต่ว่าเขาอะ โดนพวกนี้ฆ่าขณะที่กำลังหาข้อมูลของเอเลี่ยนอยู่
เออคุณทราบไหมว่าอันไหนปอดอันไหนหัวใจ
ผมว่าไอ้ ปอดน่าจะอยู่ข้างซ้าย
แล้วผมตัดข้างซ้ายนะครับ อ้าวชิตนั่นมันหัวใจนี่หว่า
หมอตัวลงไอ้ที่ตัดไปมันเป็นหัวใจใช่ไหม ผมลองตัดเองเลยนะ
ชิต ก่อนที่พ่อกูตายพ่อกูบอกว่า มันอะมาเพื่อสะสมให้โลกนี้กลายเป็นดาวขยะแต่ดูจากที่มันฆ่าทุกคนที่ผ่านมาแล้ว แสดงว่าฐานมันอยู่แถวนี้แน่
ท่านหัวหน้าท่านฉลาดมากข้าคิดไม่ผิดจริงๆข้าตามท่านมา
แต่ที่ข้าดูอ่ะ เขาไม่อยู่ตรงนั้นแน่ เฉียด หัวหน้าเราชี้เรื่องของเขาน่ะเฮ้ย
ลุย ได้เนี่ยไอ้ไอ้ ท่านหัวหน้า สุดยอดมากครับ
ในที่สุดข้าวแก้แค้นให้พ่อข้าได้แล้ว
เฮ้ย แกรู้ว่าเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่
กล้องวงจรเปิดไง
กล้องวงจรปิด
ปิดแล้วมันจะมองเห็นไหม
ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวกูโชว์สเต็ป ซามูไรเคียวที่กูเพิ่งอ่านมาเล่มเก้า
เออ เล่มเก้ายังไม่ออก
รู้สึกจะเล่มแปด
ช่างมันอ้ามันเลย
ไม่เฮ้ยหัวหน้าลงเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หยุด ขอมือเปล่าได้ไหม
ได้งั้นเจอลูกน้องค่ะจัดการ
มาเฮ้ย
คิดผิดแล้วล่ะที่ประลองยุทธกับข้าน่ะ เพลงหมัดอุดรเทวะสืบทอดกันมานาน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนู่น ไม่มีอะไรเลยไอ้ไอ้
เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
เฮ้ย
ไป ไป ได้แล้ว
อามาดอามาดอยู่ไหนเนี่ยฮะอามาดมาหน่อยสิ มาใกล้สิมาใกล้ๆหน่อยสิมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว อืมเนี่ยนะทนไม่ไหวแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห เออ
เฮ้ยทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยอามาตย์ผมขืนต้องหนีทำไม
เออ
นี่อะไร
เปล่าเนี่ย
มามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทำทำเบาๆนะ
เฮ้ยทำไมข้าต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ข้าเป็นอำมาตย์ข้าเป็นลูกคุณนางแต่ทำไมข้าต้องมาอยู่ที่แบบนี้มาอยู่พวกเจ้าพวกสวะ ข้าทำอะไรผิดข้ายังไม่ทำอะไรเลยข้าโดนกลั่นแกล้งไอ้พวกแม่ทัพโง่แต่ถ้ามีเดธโน้ตถ้าสวรรค์โปรดข้าเดธโน้ตมันตกลงมา
เดนโดน เดนโดนดีกว่า
ฮะถึงทีข้าและไอ้พวกองค์หญิงโง่ ข้าจะให้มันตาย ข้าจะกรีดเลือดออกมากิน ข้าจะให้มันตายอย่างช้า
เดี๋ยวก่อนนะอามา
ๆอะไรวะ
ท่านน่าเขียนชื่อตัวเองไว้ก่อนนะ
เออใช่ถ้าข้าไม่ได้เขียนชื่อมัน
เขียนได้ท่านมา อ้าวท่านมาไม่เป็นไรท่านมา ท่านมาเขาคงหลับ งั้นผมขอแล้วนะท่านมา
ได้เวลาที่เราจะต้องทวงโลกของเราคืนแล้วล่ะ เฮ้ เฮ้ย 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 บอกที่อยู่ของจูดี้มา จูดี้อยู่ไหน
ตรงไปเห็นประตูไหมนั่นแหละหาเข้าเข้าไปเลย
เออดีมากเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้า
จะมาทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ไอ้ชิวเวปังอ่ะ นี่จะมาทำไมเนี่ยฮะ
เราจะมา
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอาไปเลยแล้วกันเดี๋ยวพาฉันไปทำแผลก่อน
เดี๋ยวนี้ไปนะ
จ้าจ้าจ้า
เออพอเย้